สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้อยู่กับผมครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เช้าวันใหม่ของทีมงานเราครับ อยู่ร่วมชีวิตกันตรงนี้แหละครับ โครงการ เร่งด่วนนะ โอ้ลมแรงมาก โอ้เมื่อวานนี่เจอฝนกันหน่อยครับผมเอาซะ ชุ่มฉ่ำกันไป เลยนะ ดีครับทีมงาน รถแมคโครรถดำครับ <coughs> ตอนนี้ก็ อยู่กันหลายคันหลายชีวิตนะครับ จุดตรงนี้นะครับบางเจ้าก็เสร็จไปแล้วครับผม งานแบ่งกันเป็นคิวนะครับ ทีมงานเราก็ ช่วยกันนะครับ100,000 คิวก็ ประมาณ 2-3 เจ้านะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง100,000 คิวก็ 2-3 เจ้าครับผม เอา เป่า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 ดับซิ่ง เที่ยวแรกครับ ทีมงานเรามี นำโดยปาวิระครับปาวิระ โกเบโก้ SK 200นะครับ คันที่เพิ่งเปลี่ยนบุ้งกีไปนะครับคันนั้นแหละนะครับ ทีมงานเรานะครับผม โกเบโก้ SK 100ครับ Mark 3รู้สึกว่าจะสภาพดินนี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะพี่น้องนะ เปียกๆเหนียวๆนืดๆนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา ดูครับ ฝากคลิปนี้ให้ทุกคนด้วยครับผม FC พี่น้องนะครับที่ ติดตามช่อง YouTube ครับผมวันนี้ก็ทำงานนะครับทำงาน โอ้ รถดำ จักริดนะครับจักริด สภาพก็ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้รถไถ ไอ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับจะได้สะดวกในการ สัญจรนะครับ เจอฝนมาเมื่อวานเลยเอาเรื่องกันนะครับ เอาลุยกันไปครับ ยังไงก็เอามาฝาก กันในยามเช้าครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยว ปรับพื้นที่ให้ลงตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ลงงานกัน ที่มัตรานะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ทีมงานรถดำสวยๆรถขุดรถแมคโครครับ หลากหลายนะครับ เอาปิดท้ายด้วยเมกา มะนาวนะครับ ฟีโน่เมกา HO7E ครับ210แม่โบหวานครับโบหวาน เอาฝากกันไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ลมเย็นๆนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผม